สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมนำเอาสาระความรู้เกี่ยวกับเรื่องของโรคมะเร็งนะครับ เป็นโรคมะเร็งตับอ่อนมาพูดคุยกันนะครับ ซึ่งโรงพยาบาลจุฬาลงกรณ์สภากาชาดไทยเนี่ยเขาได้เผยแพร่สาระความรู้นี้นะครับ ในเรื่องของมะเร็งตับอ่อนเนี่ยนะครับ มะเร็งตับอ่อนก็เกิดขึ้นจากความผิดปกติของเซลล์ตับอ่อน แล้วก็พบว่าคนที่สูบบุหรี่เนี่ยก็จะมีความเสี่ยงในการเป็นมะเร็งตับอ่อนมากกว่าคนที่ไม่ได้สูบบุหรี่ถึง 3 เท่าเลยนะครับ รวมไปถึงผู้ป่วยโรคเบาหวาน โรคตับอ่อนอักเสบเรื้อรังนะครับ นี่คือกลุ่มที่มีความเสี่ยงมากกว่ากลุ่มอื่นๆนะครับ ผู้ป่วยเนี่ยก็จะมาพบแพทย์ในระยะท้ายของโรค เพราะว่าในช่วงต้นก็จะไม่แสดงอาการจำเพาะ โดยเฉพาะมะเร็งตับอ่อนเนี่ยก็จะมีลักษณะอาการดังต่อไปนี้ ก็คือปวดท้องบริเวณลิ้นปี่ รวมถึงอาการปวดร้าวบริเวณหลัง เบื่ออาหาร น้ำหนักลด ลักษณะแบบโรคดีซ่าน ก็ได้แก่ตัวเหลือง ตาเหลือง คันตามตัว ปัสสาวะสีเข้ม อุจจาระสีซีด ปัจจุบันมีการรักษาได้หลายวิธี เช่น การผ่าตัด การฉายรังสี และการให้ยาเคมีบำบัด และการใส่ท่อระบายน้ำดีผ่านหน้าท้อง หรือผ่านทางการส่องกล้อง ซึ่งหากตรวจพบได้เร็วเนี่ย ก็ยิ่งมีโอกาสในการหายขาดสูงขึ้น เพราะฉะนั้นคุณผู้ชมลองสังเกตอาการต่างๆเหล่านี้นะครับ ถ้ามีอาการต่างๆเหล่านี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นไปได้นะครับว่าเราอาจจะมีอาการของมะเร็งตับอ่อนนะครับ ก็ไปปรึกษาแพทย์ทำการรักษาต่อไปนะครับ